สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้
คนยังไม่พูดยัง
เอฟ ซี มาแต่เช้าเลยนะครับผม
หมดเจ้าเดี๋ยวเลย
มี เอฟ ซี มานะคะ มาไหว้องค์ปู่เช้านี้นะ
ทะเบียนกรุงเทพนะคะน่าจะมาจากกรุงเทพ
ไม่ได้รังต่อจะยังไงดี ช่วยหน่อยสิช่วยหน่อยเร็ว
เสือ
จะทำยังไงดี
ออกดีกว่า
นะ ไม่หรอกเรากลัวโดนเหมือนเสือวันนั้น
วอนไทยเท วาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่
ยิ่งเราเป็นผู้หญิงด้วย เออ ดีแล้วเสืออยู่กับเสือมาดีแล้ว
ปู่ปา ริจิตคำชู
เสือจบสูงด้วยนะต่อ
ให้ ลูกอยู่สู้กับปัญหา
มันเกี่ยวกันเอ้า
บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา
คนจบสูงต่อมันชอบ เออ ระดับปริญญาเนาะ ต่อชอบ
ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาจึงมาหา ปู่ ปู่จ๋า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสกการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจา ต้องมาหาปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ผู้นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่
ทำความสะอาดนะฮะ
ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรีกราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ้า ลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลงหนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรีกราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบปู่ลงถิ่นดินนี้ ด้วยบารมีปริจิตนาคา
ไปย่าจัดการเลย นี่ศาลาสาม
เมื่อมองดูปู่นาคาปาริจิต
ไม่ได้แล้วก็ปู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 ใส่ลูก หญ้ามา
เนี่ยอยู่ตรงใต้ที่นั่งที่สามเนี่ย
ก็หวนคิดถึงคราว
เออนั่นแหละมันไม่ได้แล้วเพราะเราต้องหาไม้ยาวๆอยู่
ที่เราท่าน รวมสมทบทุนทรัพย์แล้วนับวัน รอองค์ท่านสร้างขึ้น ยังตื่นตา ทำต่อหม้อต่อทานยังมั่นเหมาะ ลำตัวเลาะเลื้อยตาม งามสง่าก็ปรากฏให้เห็น เป็นนาคา ยี่สิบสองวาประทับคู่ผู้เหล็กไฟ วันละเล็กละน้อยค่อยประดิษฐ์ งามวิจิตรจับตา จะหาไหนใช้เกรียงเกรดปูนปั้น ยังมั่นใจ จนล่วงไปไกลเสร็จ สำเร็จการ เหลือแค่เพียงลงสี ก็มีเหตุ พวกที่เปร และยักษ์ มาหักหัน เมื่อท้องฟ้ามืดมน อนธการยักษ์หัวล้านก็เผยกายที่ท้ายดง มันข่มขู่เทพารักษ์ จนปากสั่น เลยล้นล้านทำตาม ความประสงค์ต้องแบกป้ายเขตป่า มาปักลง ที่ข้างองค์ปู่ท่าน
ก็มาไหว้ปู่
ในทันทีใช่แค่เพียงรูปลักษณ์
ก็ขอขอในใจ
เป็นยักษ์ร้าย
ขอในใจแล้วสำเร็จอีกไหมคะ
น่าจะ
ก็ขอให้สำเร็จไง
ขอให้สำเร็จ ขอที่ผ่านมาสำเร็จมาแล้ว
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ออกมาแล้ว มีให้มันเสร็จสิ้นสำเร็จให้มัน
อืม
แล้วก็มาใหม่
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
ครับ
มามาไหว้ปู่ใหม่
ครับ อันนี้มาจากที่ไหนครับ
สงขลาครับ
สงขลา
สงขลาไกลมาก
ปักใต้นู้นย่า
ก็เป็น เอฟ ซี ของลุงพลเหมือนเดิม
ครับ
เหมือนกัน
ค่ะ
คือคือดู
ติดต่อติดตามอยู่ติดตาม
พอติดตามตลอด
ครับ
ใน TikTok มั่งอะไรมั่งลุงพลป้าแตน
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลุงพลป้าแตนก็ดูดู
แล้วจะไปเที่ยวไหนต่อคะหรือว่าจะไปทำบุญที่ไหน
ไปไปเนี้ยพอดีบ้านอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อ
มา ได้ขึ้นมาที่บ้านด้วย
อื
อ๋อมาเที่ยวบ้านด้วยจ้ะ
ม นะครับผม
แล้วก็ยังไม่
อ๋อ
อ๋ออยู่บ้านจับปา
อยู่ในบ้านจำปานี่แหละ
จ้า
อืม
โอ้จ้า
ทำงานที่โน่น
อืม
อยู่สงขลา
ครับผม
จ้า
จ้าเดินทางปลอดภัยค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัย